โอเค เรามาดูประวัติดูความเชื่อของดูประวัติเขาก่อน นะครับ นี่คนที่ก่อตั้งเขานะครับ ชื่อชาญเทสรัสเซล ชาญเทสรัสเซลชาวสหรัฐนะครับ เกิดที่ เมืองเกิดจริงก็คือเกิดที่เมืองพิตสเบิร์ก เพนซิลเวเนียนะครับ เขาเติบโตในช่วงกระแสการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ก็คือในช่วงในสมัยในศตวรรษของเขาเนี่ยในช่วง 1860-70 เนี่ยเป็นช่วงที่สหรัฐอเมริกาเขาเรียกว่าเป็นการช่วงตื่นตัว ของรอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ในช่วงสมัยศตวรรษที่ 18 นะครับสหรัฐอเมริกามีหลายคนมากมายที่พยายามหาคำพยากรณ์ ว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาปีไหนพศไหนเขาก็นั่งนับนั่งนับอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นชาญเทสรัสเซลเขาเติบโตมาในสังคมนี้นะครับเขา โตมาในคณะของSeventh Day Adventist เพราะชาญเทสรัสเซลเขามีความเชื่ออย่างหนึ่งคือเขาไม่เชื่อเรื่องนรกตั้งแต่แรกอยู่แล้วในวัยของเขานะครับโดยเฉพาะที่เขาเติบโตมาในคณะ Seventh Day Adventist พี่น้องเข้าใจนะว่าคริสตจักรวันเสาร์ไม่เชื่อเรื่องนรกนะครับ ไม่มีนรกสำหรับพวกวันเสาร์คริสตจักรวันเสาร์นะครับพวกนี้ อันที่สอง แต่โจเซฟชาญเทสรัสเซลเนี่ยไม่ค่อยดังคนที่สองเขาก็คือโจเซฟรัตเทอร์ฟอร์ด โจเซฟรัตเทอร์ฟอร์ดเป็นคนที่เปลี่ยนชื่อจาก Zion ใช่ไหมครับ Watch Tower and Bible Society เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นพยานพระยะโฮวา โดยเขาใช้ข้อพระคัมภีร์ที่สนับสนุนคืออิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 10เราดูข้อนี้ของเขาหน่อยนะครับข้อที่เขาใช้ อิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 10 อิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 10 นี่เป็นข้อที่เขาใช้สำหรับการเป็นพยาน ชื่อของเขานะครับพยานพระยะโฮวามาจากชื่อนี้ กิจการบทขอโทษอิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 10
พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เจ้าทั้งหลายเป็นสักขีพยานของเรา และเป็นผู้รับใช้ของเรา ซึ่งเราเลือกไว้ เพื่อเจ้าจะรู้จักและเชื่อถือเรา และเข้าใจว่าเราเป็นผู้นั้นแหละ ก่อนหน้าเราไม่มีเทพเจ้าใดถูกปั้นขึ้น และภายหลังเราก็จะไม่มี
ครับเขาใช้คำนี้คำเดียวเจ้าทั้งหลายเป็นสักขีพยานฝ่ายเราเขาก็เลยใช้ชื่อเปลี่ยนชื่อจากองค์กรหอสังเกตการณ์นะครับเปลี่ยนเป็นพยานพระยะโฮวา เพราะอิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 10 โจเซฟ รัตเทอร์ฟอร์ด เขามีชื่อเล่นในกลุ่มของเขาก็คือผู้พิพากษาแต่จริงๆนะโจเซฟ รัตเทอร์ฟอร์ดไม่เคยเป็นผู้พิพากษานะครับเขาเป็นเหมือนกับแค่ทนายความให้กับองค์กรเฉยๆ นะครับแต่เขาชอบตั้งชื่อเล่นๆของเขาว่าเป็นเรียกว่าเป็นผู้พิพากษารัตเทอร์ฟอร์ดนะครับแล้วรัตเทอร์ฟอร์ดเขาเป็นคนหนึ่งที่พยากรณ์ว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาในปี 1930 เขาเขียนหนังสือที่บอกว่าคนในชั่วอายุนั้นจะไม่ตาย เขาบอกว่าวันนั้นปี 1930 อับราฮัม ยิสอัค และยาโคบจะเป็นขึ้นมาจากความตายจะฟื้นคืนชีพขึ้นมา แต่ปรากฏว่าพอปี 1930 จริงๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาก็บอกว่าอ๋อคำว่ายุคในชั่วอายุนี้ไม่ได้หมายถึง ในยุคของเขาแต่หมายถึงตลอดไป ฉะนั้นพระเยซูจะมาตอนไหนก็ได้ในชั่วอายุนี้ นี่คือเป็นการเล่นเข็บเล่นคำของเขานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นคนที่ 3 คนนี้ดังนะครับก็คือนาธานเอชโน นาธานเอชโนถือว่าเป็นยุคที่เติบโตสูงสุดของพยานพระยะโฮวาเลยแหละนะครับ จากสมาชิกล้านกว่าคนก็สามารถทำขึ้นมาได้ 3-4 เท่า และคนคนนี้เป็นคนที่ แปลพระคัมภีร์ที่ถือว่าผิดพลาดมากที่สุดเลยที่เรียกว่าฉบับแปลโลกใหม่ หรือที่เรียกว่า New World Translation นะครับ ฉบับนี้เขาแปลคำว่าพระเยซูคำว่าพระเจ้าที่ใช้กับพระเยซูเป็นพระองค์หนึ่งเป็น God เขาเพิ่มโคโรสีที่บอกว่าพระเยซูเป็นผู้สร้างทุกสิ่งใช่ไหมครับ เป็น all thing เขาก็ไปใส่คำว่า author เอาไว้ด้วยก็หมายความพระเยซูสร้างสิ่งอื่น ก็แสดงว่ามีบางอย่างที่พระเยซูไม่ได้สร้างใช่ไหม นั่นแหละครับเขาใช้คำนี้ก็คือของนาธานเอชโน ฉะนั้นในช่วงระยะเวลาแรกขององค์กรพยานพระยะโฮวาเขาจะมีเพียงแค่ 3 คนเท่านั้น สุดท้ายพอมาคนที่ 4เนี่ยก็คือแฟรงค์ Brother แฟรงค์ Brother แฟรงค์เขาพยายามเปลี่ยนจากการปกครองของคนใดคนหนึ่งเนี่ยให้กลายมาเป็นแค่คนคนเดียวเอาเป็นคณะกรรมการปกครองที่เขาเรียก ฉะนั้นในปัจจุบันนี้พยานพระยะโฮวาไม่มีคนคนเดียวในการเป็นผู้ปกครอง แต่เขาใช้เรียกตำแหน่งนี้ว่าคณะกรรมการปกครองนะครับ หรือคณะกรรมการอำนวยการนั่นแหละ แล้วเขาใช้ว่าตามคำในมัทธิวบทที่ 24 ที่พระเยซูได้อุปมาว่าทาสผู้ซื่อสัตย์นะ พวกนี้เขาใช้แค่คำนี้คำเดียวว่าเล็งถึงคณะกรรมการปกครองเท่านั้นนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูหลักคำสอนสั้นๆของพวกเขา ทีนี้ความเชื่อของพยานพระยะโฮวาก็คือ 1 พวกเขาปฏิเสธตรีเอกานุภาพ เชื่อนะครับเขาปฏิเสธไม่พอนะครับ เขาเชื่อว่าเป็นคำสอนของมารด้วย และเวลาพูดถึงตรีเอกานุภาพพยานพระยะโฮวาเขาจะทำเป็นรูปคนสามหน้า
อืม
เพื่อเขาบอกว่าพระเจ้าของคริสเตียนเนี่ยพระเจ้าของพวกเราเนี่ยเป็นเหมือนกับคนสามหน้า
อืม
เพราะเขาปฏิเสธตรีเอกานุภาพไง และเขาถือว่านี่เป็นคำสอนของมารเลยนะครับ และเขาบอกว่าพระเยซูคือสิ่งสร้างแรกของพระเจ้า เป็นทูตสวรรค์มิคาเอล เราต้องเข้าใจจุดหนึ่งก่อนนะ พยานพระยะโฮวาผู้นำเขาเริ่มต้นมาจากคณะ Seventh Day Adventist ฉะนั้นในปัจจุบันนี้นะครับ พวก Seventh Day เขาก็ยังเชื่อว่าพระเยซูก็คือทูตสวรรค์มิคาเอลมาก่อนนั่นแหละ นะครับ พระเยซูก็อีกชื่อหนึ่งของพระเยซูคือทูตสวรรค์มิคาเอลนะครับ นี่คือความเชื่อของเขา แล้วก็อยู่ในฐานะที่ต่ำกว่าพระเจ้า พี่น้องสังเกตนะครับว่าในยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 1 เนี่ย New World Translation เขาแปลว่าเป็น the Word ใช่ไหมครับ was a God ก็เป็นตัว G เล็ก แล้วก็ยอห์นบทที่ 13 4 35 เขาบอกว่า พระบุตรทรงอยู่ใต้พระบิดาทรงเป็นขึ้นมาจากความตายทางวิญญาณเท่านั้น คือพยานพระเยโฮวาไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายทางกายจริงๆ เขาเชื่อว่าพระเยซูฟื้นคืนชีพขึ้นมาเป็นทางจิตทางวิญญาณเท่านั้น เพราะเขาเชื่อว่าเนื้อหนังมนุษย์ พระเยซูมาตายเพื่อไถ่บาปใช่ไหมเป็นค่าไถ่มนุษย์ ฉะนั้นเมื่อตายค่าไถ่มนุษย์ทำบาปเขาพระเยซูก็ต้องเอากายดินเนี่ยไปไถ่มนุษย์ ฉะนั้นปัจจุบันนี้กายของพระเยซูไม่ได้ฟื้นขึ้นมาจริงๆ แต่พระเยซูฟื้นทางฝ่ายวิญญาณเท่านั้นนะครับ และพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพลังของพระเจ้าเคลื่อนไหวตามพระประสงค์ของพระเจ้า นี่คือหลักคำสอนของพยานพระยะโฮวานะ เวลาเข้ามาหาเราเขาจะถามเราเลยว่าคุณเชื่อพระเยซูเมื่อเราบอกเขาว่าเราเป็นคริสเตียน เขาก็จะถามเราก่อนเลยว่าคุณเชื่อหรือว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าใช่ไหม และถ้าเราบอกว่าเราเชื่อเขาจะบอกว่าพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้า แต่พระเยซูเป็นสิ่งสร้างแรกของพระเจ้า ด้วยการใช้ข้อโคโลสีนี่แหละที่เราเรียนกันเมื่อวันแรกใช่ไหมโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 15 ที่บอกว่าพระเยซูทรงเป็นบุตรหัวปีใช่ไหมครับ first born แล้วก็ใช้ในวิวรณ์บทที่3น่ะที่บอกว่าพระเยซูทรง in the beginning ใช่ไหม of creature of God creature ก็คือเขาใช้คำนี้ ซึ่งพี่น้องจำได้ไหมยังจำความหมายได้อยู่ไหมว่าคืออะไร
จำได้ว่า
สิทธิ ความหมายของอะไร
ความหมายของ first born ในโคโลสีอ่ะบทที่ 1 ข้อที่ 15
สิทธิอำนาจ
สิทธิ
สิทธิอำนาจการครอบครอง
สิทธิอำนาจใช่ใช่ครับการครอบครองใช่ไหม dominion ใช่ไหมครับ และอันที่สองล่ะเขาบอกว่าพระเยซูเป็นทูตสวรรค์มิคาเอล อยากรู้ไหมว่าเขาใช้ข้อไหน 1 เทสะโลนิกาบทที่ 4 ข้อ 15 เรามาดูด้วยกัน
ตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราขอบอกพวกท่านข้อนี้ ว่าเราที่ยังมีชีวิตอยู่และคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมา จะไม่ล่วงหน้าไปก่อนพวกที่ล่วงหลับไปแล้ว
ข้อที่ 16 นะฮะ
16
ครับข้อ 16 ด้วย
คือว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่ง ด้วยเสียงเรียกของหัวหน้าทูตสวรรค์ และด้วยเสียงแตรของพระเจ้า และทุกคนที่ตายแล้วในพระคริสต์จะเป็นขึ้นมาก่อน
ครับใน1 เทสะโลนิกาข้อนี้เปาโลกำลังพูดถึงอะไร
การเสด็จมา
การเสด็จกลับมาของพระเยซูใช่ไหมรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเชื่อพระเยซูคือทูตสวรรค์มิคาเอล ก็เขาใช้ข้อนี้ไงข้อที่16ด้วยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่งด้วยเสียงเรียกใช่ไหมของหัวหน้าทูตสวรรค์ with the voice of an archangel ก็ใช้คำนี้เลย แสดงว่าพระเยซูเป็นทูตสวรรค์สิเพราะพระเยซูมีเสียงเรียกของทูตสวรรค์ นี่คือข้อที่เขาใช้นะครับ เราคิดยังไงกับข้อนี้
พระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าจะลงมาและทูตสวรรค์จะมาด้วย
อ่าฮะ
ที่จาก
แล้วด้วยเสียงล่ะเสียงของทูตสวรรค์ด้วยเสียงเรียก
ทูตสวรรค์จะโห่ร้องส่งแตร
สวรรค์สรรเสริญหรือเปล่า น่าจะเป็นบทร้องสรรเสริญดีใจ
อือฮึเพราะว่า
อ่าฮะ
ในวิวงต่างๆบอกว่าพระเยซู มาเข่าลงมาใช่ไหมแล้วจะมีทูต
อ่าฮะ
ใช่
สวรรค์ ลงมามีเสียงแตรเสียงอะไรจากพระคัมภีร์ตอนอื่น
อ่าฮะ
การเสด็จกลับมาของพระเยซู
ครับข้อนี้แหละ ก็พระคัมภีร์บทที่4ข้อ15 16เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันถูกไหม พระเยซูเสด็จกลับมาเสียงของอัครทูตาธิบดีเป่าแตรใช่ไหมเป็นเสียงของทูตาอัคร
ใช่
Archangel มิคาเอลซึ่งเป็นหัวหน้าทูตสวรรค์ แต่ว่าพวกนี้ก็ดันไปแยกคำไงไอ้ดันไปรวมคำ คิดว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วมีเสียงแตรมีเสียงเรียกของทูตสวรรค์แสดงว่าพระเยซูเป็นทูตสวรรค์ เพราะพระเยซูมีเสียงของทูตสวรรค์ นะครับแล้ว Archangel ในที่นี้รู้ไหมว่าก็เป็นใครก็เป็นมิคาเอลใช่ไหมเพราะ Archangel เป็นคำเดียวนะครับที่ใช้กับมิคาเอลเท่านั้น ถ้าเราดูในดาเนียลบทที่10เนี่ย ข้อ13
ข้อที่13แต่เจ้าผู้ครอบครองราชอาณาจักรเปอร์เซียได้ขัดขวางเราไว้ถึง21วัน แต่มิคาเอลเจ้าผู้ครอบครองชั้นหัวหน้าผู้หนึ่งมาช่วยเรา เพราะเราถูกละไว้ที่นั่นให้อยู่กับบรรดากษัตริย์เปอร์เซีย
ครับแล้วก็บทที่12ข้อ1ด้วย
บทที่12ข้อ1ในครั้งนั้นมิคาเอลเจ้าผู้ครอบครองยิ่งใหญ่ ผู้คุ้มกันชนชาติของท่านจะลุกขึ้น และจะมีเวลายากลำบากอย่างไม่เคยมีมา ตั้งแต่ครั้นมีประชาชาติจนถึงสมัยนั้น แต่ในครั้งนั้นชนชาติของท่านจะได้รับการช่วยกู้ คือทุกคนที่มีชื่อบันทึกไว้ในหนังสือ
ครับมิคาเอล the Great Prince ใช่ไหมฉะนั้นในดาเนียลพูดถึงมิคาเอลนะครับเราต้องเข้าใจหนึ่งนะครับว่าสำหรับอิสราเอลมิคาเอลเป็นเหมือนทูตสวรรค์ผู้พิทักษ์ชนชาติอิสราเอลเลยถูกไหม
ใช่
คำว่า Arch ก็แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่กว่าใช่ไหมครับเหมือน Bishop Archbishop ใช่ไหม Angel Archangel ฉะนั้น มิคาเอลเป็นเสมือนเป็นหัวหน้าทูตสวรรค์ชั้นผู้ใหญ่เลย ฉะนั้นเขาก็เลยไปเปรียบเทียบว่าพวกนี้เชื่อว่ามิคาเอลเป็นสิ่งสร้างแรกของพระเจ้า ฉะนั้นมิคาเอลก็คือพระเยซูคริสต์นั่นแหละ ในความหมายของพวก พยานพระยะโฮวาและจริงๆ Seven Day Adventist บางกลุ่มที่เป็น Fundamental Seven Day Adventist จริงๆ ก็ยังเชื่ออยู่นะครับว่าพระเยซูก็คือทูตสวรรค์มิคาเอลนั่นแหละ แต่จริงๆเรารู้แล้วนะว่าพระเยซูไม่ใช่ทูตสวรรค์มิคาเอล
ใช่
เรามั่นใจเพราะอะไร
มั่นใจเพราะว่า
มีพระคัมภีร์ข้อไหนยืนยันหามา ถ้าเรามั่นใจว่าทูตสวรรค์มิคาเอลไม่ใช่ทูตสวรรค์พระเยซูไม่ใช่มิคาเอล
นี่
มีข้อไหนยืนยัน เนี่ยผมเป็นพยานพระเยโฮวาเลยวันนี้
อะไร
<laughs> ผมเชื่อว่าเนี่ยทูตสวรรค์คือมิคาเอลคือพระเยซูคริสต์ เราจะใช้ข้อไหน ลองวิเคราะห์กัน
พระเยซูไม่ใช่ทูตสวรรค์ไม่ใช่มิคาเอลใช่ไหมคะ
ครับ
ในยอห์นก็ได้ที่บอกว่าพระวาทะทรงดำรงอยู่
เขาเชื่อว่ามิคาเอลกับพระเยซูเนี่ยคือเป็นคนเดียวกัน
อ๋อก็อยู่แล้ว
แล้วก็อยู่กับพระเจ้าอยู่แล้ว ก็คือเป็นสิ่งสร้างแรกของพระเจ้า
อ๋อ
ก่อนที่จะมีโลกนี้ถูกไหม
อ๋อ
ฉะนั้นการที่เราเข้าหรอพระวาทะอยู่กับพระเจ้า พระวาทะสถิตกับพระเจ้าเนี่ยเขาก็เชื่ออยู่แล้วว่าพระวาทะอยู่ เพราะอยู่ก่อนการสร้างโลก คือพระเจ้าสร้างมิคาเอลก่อน
อืม อืม
และมิคาเอลก็มาสร้างโลกต่ออีกทีหนึ่ง
อืม
แต่เราจะรู้ได้ยังไง
อืม
จะแยกได้ไงว่าพระเยซู
อะไร
ไม่ใช่อัครทูตมิคาเอล
เราไม่เห็น
มี พระคัมภีร์ข้อนี้ข้อเดียวที่ คุณบอกว่ามันไม่ชัดเจนว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าหรือทูตสวรรค์แต่มีพระคัมภีร์หลายข้อที่ชัดเจนว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า
ใช่
จาก พระเยซูตายไถ่บาปซึ่งทูตสวรรค์ไม่ตายไถ่บาป แล้วก็ จากการที่ <coughs> ความสัมพันธ์ ของพระเยซูกับพระบิดาและพระวิญญาณ ซึ่งทูตสวรรค์ไม่ได้มีตรงนั้น เหมือนพระเยซู เวลาพระเยซูพูดในยอห์นว่าพระบิดาหรือว่าพระวิญญาณ
ใช่ทำไมถึงได้เนาะทำไมถึงได้ใช้ว่ามิคาเอลล่ะทำไมเขาถึงไม่ได้อ้างในบทอื่นๆด้วยว่า
ใน
พระเยซูก็คือมิคาเอลนั่นแหละอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เห็นมีเลยหมายถึงว่าทำไมใช้ชื่อมิคาเอลก็มิคาเอลอย่างเดียว ไม่ได้มีส่วนไหนที่อ้างถึงว่าเป็นพระเยซู
นี่คือเป็นการตีความพระคัมภีร์ของเขา ใช่ไหมครับเขามีชื่อมิคาเอล และเขาบอกว่าถ้าพระเยซูเขาเมื่อเขาตั้งธงว่าพระเยซูคือสิ่งสร้างแรกของพระเจ้าเขาก็พยายามหาว่าใครคือสิ่งควรที่จะเป็นสิ่งสร้างแรกของพระเจ้า และเมื่อเขาเจออำนาจของมิคาเอลในดาเนียลใช่ไหม
อืม
เขาก็เลยวิเคราะห์ว่าฉะนั้นมิคาเอลน่าจะเป็นพระเยซูในก่อนที่พระองค์จะมาบังเกิดเป็นมนุษย์ แล้วเขาอย่างที่บอกว่าเขาใช้1เทสะโลนิกาบทที่4ข้อ15
อืม
16ที่บอกว่าด้วยองค์พระเจ้าจะเสด็จมาด้วยเสียงของทูตสวรรค์ใช่ไหม
ใช่
คุณชาใช้1971ใช่ไหม
ค่ะ
ลองอ่าน1971
ไม่ได้เอามาเลย
อ๋อเหรอ เพราะว่าฉบับสมาคมเรา2011เนี่ยเราแปลใหม่ แต่ฉบับที่สมาคมใช้ฉบับปี1971อาจจะแปลข้อนี้ ไม่เหมือนกับ2011ลองดูเปิดเดี๋ยวนะ มีแอปโทรศัพท์ ฉบับ1971นะลองดู1971
ครับ
ใครเปิดละใครเจอก่อน
แดเนียลไหมครับ
ไม่ใช่ครับ1เทสะโลนิกาบทที่4ข้อ 16
ข้อ 10ข้อ15 16
เอาเฉพาะข้อ16ก่อน
อ๋อข้อ16
ที่
ที่สี่ข้อ16
Chapter 4
ครับข้อ16ฉบับ1971นะ
ข้อ16ก่อนนะ
ข้อ 16เอาเลย
ครับ เอาข้อ16เลย
ด้วยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่งด้วยสำเนียงเรียกของเทพดี
หยุดแค่นี้ อันนี้1971ใช้คำนี้ดีๆนะฟังผมทวนดีๆนะแล้วเราลองคิดดีๆนะ ด้วยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่งด้วยสำเนียง
เรียก
เรียกของเทพบดี องค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งด้วยสำเนียงสำเนียงคืออะไร accent ใช่ไหม สำเนียงของเทพบดีเทพบดีก็คืออัครทูตาธิบดีนะครับอันนี้เป็นแปลฉบับแปลโบราณ
อือฮะ
สมัยก่อนเขาไม่เรียกอัครทูตเขาเรียกเป็น เทพบดี
อ่า
เห็นไหมด้วยสำเนียงเรียกของเทพบดีเขาก็เลยบอกว่าองค์พระเป็นเจ้าก็คือทูตสวรรค์อัครทูตมิคาเอลเพราะ in the voice of ใช่ไหม Archangel นี่คือข้อโต้แย้งของพระพยานพระยะโฮวากับ Seventh Day Adventist ที่เขาใช้อาจารย์ภาษากรีกใช้ยังไง
เฮ้ยแป๊บนึง
เพราะอาจารย์สังเกตไหมว่าฉบับ1971กับฉบับ2011แปลต่าง
เป็นข้อที่เท่าไหร่
ต่างเลย
16
ข้อ16
บท ก็
1เทสะโลนิกาบทที่4ข้อ 16
ข้อที่ 16ค่ะ
เป็นภาษาไทย เป็นเทสะโลนิกาบทที่4ข้อที่6ใช่ไหมครับ
16ครับ16
16
16
ขอโทษ ตอนนี้เป็นเสียงเป็นทูตสวรรค์
อาคาเกลุ อาคาเกลุ
แต่เขาบอกว่าเป็นอาร์เคทูตสวรรค์ก็เป็นทูตสวรรค์ยิ่งใหญ่
ครับ ใช่ใช่
Peace
ข้อนี้แหละเขาก็เลยบอกว่าพระเยซูคือทูตสวรรค์เป็น RK
อันนี้ด้วยนะ
เพราะว่าเป็นองค์เป็นเจ้าด้วยสำเนียงใช่ไหมอาจารย์
โอเคแต่เราเห็นว่าโอคาริโอสซึ่งเป็น the Lord ใช่ไหมครับอันนั้นเป็นประธาน
นะฮะครับ ใช่
และจะเห็นว่ามีก็ร้องเสียง
อ่าฮะ
โอเคก็ในร้องเสียง โอเคแต่ในเสียงของทูตสวรรค์ และ
เก้าอี้
โดยแตรของพระเจ้า
เขาไปผสมคำไงว่าด้วยว่าใช่ไหมคูริออสมาจากสวรรค์
อ๋อ
ด้วยเสียงของทูตสวรรค์ของอาเค
อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจแล้ว
อาจารย์เข้าใจการเล่นคำของเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ จริงๆที่ผมเห็นในภาษากรีกมันเอาแป๊บนึง วิเคราะห์เร็วๆไม่ได้เห็นอะไรที่สนับสนุนเราหรือต่อต้านเขาจริงๆมันแล้วแต่คุณอยากใช้ยังไงเพราะว่าเห็นว่ามาด้วย
อ่าฮะ ใช่
เสียงของทูตสวรรค์
ครับใช่
โอเคแต่จริงๆมามันไม่ใช่เป็นกิริยา
อือฮึ เพราะว่าแม้แต่ของสมาคมก็เห็นไหมว่าฉบับปี1941เอ้ย1971กับ2011ก็แปลเริ่มแปลต่าง
อืม
เพราะว่าฉบับ1971เขาจะใช้คำว่าด้วยว่าองค์พระเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่งด้วยสำเนียง
อ๋อ
ด้วยสำเนียงของอัครทูต
ไม่ใช่เป็นเสียง
ไม่ใช่สำเนียงใช่ไหมไม่ใช่ accent
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สำเนียง
เป็น voice
เป็นเสียงเลย
ใช่
อือฮึ
โอเคเป็นเสียงของแต่จริงๆข้อแบบนี้เหมือนสอนนักศึกษาเวลาเราเรียนภาษาอังกฤษมันไม่ใช่เป็นลูกกุญแจสำหรับทุกอย่างเนาะ
ใช่ อือฮึ
แต่มันเป็นวิธีที่เราตีความหมายด้วยอย่างเช่นในกิจการบทที่2ข้อที่38ที่บอกว่าเรากลับเรา
ใช่ เชื่อ
รับบัพติศมาเพื่อ
อ่าฮะ
ล้างความบาป
ใช่
แต่จริงๆคำว่าเพื่อนั้นเราสามารถแปลว่าเพราะหรือเพื่อ
ใช่ใช่ใช่
ยังไงก็ได้
อยู่ที่จะใช้คำไหน
ใช่เราก็เลยว่าเปรียบเทียบกับข้ออื่นเวลาเราตีความหมายข้อนี้มันเช่นกัน
อือฮึ อือฮึ
เขาสามารถ
ด้วยใช้คำว่าอะไร
ตีความหมายอย่างนั้นได้
ใช่
แต่เราสามารถตีความหมายของเราได้
อือฮึ
ก็เลยเราต้องอ้างถึงข้อพระคัมภีร์อื่นเพื่อเห็นว่าอะไรถูกต้อง
ครับใช่ ใช่ถูกต้อง ฉะนั้นแล้วเราจะยืนยันได้ยังไงล่ะว่าพระเยซูไม่ใช่อัครทูตาธิบดีตามที่เขาเสนอมาจาก1เทสะโลนิกาบทที่4ข้อ16
มีใครอยากตอบก็อยากตอบบ้าง
เพราะว่า ชาวโครินธ์กำลังสงสัยว่าพระเยซูมาแล้วหรือยังหรือว่าไม่มา ชาวโครินธ์
ฮะโครินธ์
ไม่ใช่เทสะโลนิกา
เทสะโลนิกา
กำลังสงสัยว่าพระเจ้ามาหรือยังหรือยังไม่มาและอาจารย์เปาโลก็ตอบเรื่องนี้
อือฮึ
ซึ่งชาวเทสะโลนิกาไม่ได้สงสัยว่า
อ๋อ
พระเยซูเป็น
สถานภาพอะไรอ่า
พระเจ้าหรือว่าเป็นทูตสวรรค์ อาจารย์เปาโล บริบทคืออาจารย์เปาโลต้องการตอบว่าพระเยซูยังไม่มาหรือจะมายังไงนี่
ใช่
อืม
คือบริบทของเรื่องชาวเทสะโลนิกาสงสัย
อืม
เมื่อมาจะมายังไงจะมีเสียง
ยังไง
แบบไหน
ซึ่ง ชาวเทสะโลนิกาไม่ได้สงสัยความเป็นพระเจ้าของพระเยซู
อืม
ใช่ ด้วยเสียงเรียก
เอาแหละ
ในเสียง
ก็มิคาเอลเป็นอะไร
ทศวรรษ
เป็นทูตสวรรค์ถูกไหมในความหมายแต่เพียงแต่ว่าเป็นทูตสวรรค์ชั้นผู้ใหญ่หรือชั้นหัวหน้าใช่ไหมฮะ แต่ว่าก็ยังเป็นทูตสวรรค์อยู่ดี เหมือนผมเป็นผู้จัดการพวกเราแต่ผมก็เป็นหนึ่งในมนุษย์เหมือนพวกคุณถูกไหม เพียงแต่ว่าผมเป็นหัวหน้าแสดงว่าทูตสวรรค์มิคาเอลก็ยังเป็นทูตสวรรค์อยู่ แต่ฮีบรูบทที่1ก็พูดชัดเจนไม่ใช่หรือว่าพระเยซูไม่ใช่ทูตสวรรค์อยู่แล้วใช่ไหม ฉะนั้นพระเยซูจะเป็นมิคาเอลได้อย่างไร
ดีกับ
เพราะพระเยซูไม่ใช่ทูตสวรรค์
เหนือกว่าโมเสส
ฮีบรูเนี่ยฮีบรูบทที่1ข้อที่4ที่5ลองดูมันคำตอบอยู่ตรงนี้ ฮีบรูบทที่4ข้อที่บทที่1ข้อ4ข้อ5 6เลยเนี่ย7เลยอ้าว
ยาวดี
ฮีบรูบทที่1ข้อ4ถึงข้อ7เราดูเลย
พระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าพวกทูตสวรรค์มากนัก เช่นเดียวกับที่พระองค์ได้ทรงได้รับพระนามที่ประเสริฐกว่านามของพวกทูตสวรรค์ เพราะว่ามีใครบ้างในพวกทูตสวรรค์ที่พระเจ้าเคยตรัสกับเขาว่าเจ้าเองเป็นบุตรของเรา วันนี้เราให้กำเนิดเจ้า และยังตรัสอีกว่าเราเองจะเป็นบิดาของเจ้า และเขาเองจะเป็นบุตรของเรา และอีกครั้งหนึ่งเมื่อพระองค์ทรงนำพระบุตรหัวปีนั้นเข้ามาในโลก ก็ตรัสว่าให้ทูตสวรรค์ทั้งหมดของพระเจ้ากราบนมัสการพระบุตร ส่วนพวกทูตสวรรค์นั้นพระองค์ตรัสว่าพระองค์ทรงสร้างพวกทูตสวรรค์ของพระองค์ให้เป็นดุจลม และทรงสร้างบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ให้เป็นดุจเปลวเพลิง
เห็นไหมครับพระเยซูพระคัมภีร์ก็บอกชัดเจนว่าพระเยซูทรงยิ่งใหญ่กว่าทูตสวรรค์มากนักเพราะมีทูตสวรรค์ไหนบ้างใช่ไหมที่พระเจ้าตรัสว่าเจ้าเป็นบุตรของเรา เราให้กำเนิดเจ้าและยังตรัสอีกว่าเราเองเป็นบิดาของเขาและเขาเองจะเป็นบุตรของเรา ฉะนั้นพระเยซูไม่อยู่ในฐานะมิคาเอลเลยพระเยซูไม่ใช่มิคาเอลเพราะมิคาเอลเป็นทูตสวรรค์ถึงแม้ว่าโอเคจะเป็นทูตสวรรค์ชั้นหัวหน้าแต่ก็ยังเป็นหนึ่งในตระกูลทูตสวรรค์อยู่ดีถูกไหม ก็แค่เป็นทูตสวรรค์ที่มีตำแหน่งใหญ่โตแค่นั้นเองแต่ยังเนื้อแท้เขาก็ยังเป็นทูตสวรรค์แต่พระเยซูทรงเป็นคนละประเภทใช่ไหมครับหรือถ้าภาษาบ้านๆเราคือคนละชนิดกับทูตสวรรค์เลย เพราะว่าเป็นอีกผู้หนึ่งใช่ไหมครับไม่ใช่ตระกูลเพราะพระเยซูทรงใหญ่กว่าตระกูลทูตสวรรค์ทั้งหมดเลย ฉะนั้นพระเยซูเป็นทูตสวรรค์ไม่ได้อยู่แล้วไม่มีทางจะเป็นมิคาเอลเลยเพราะมิคาเอลเป็น Archangel ใช่ไหมคือทูตสวรรค์ RK ใช่ไหมอาจารย์ RK มาเลข
ใช่
ใช่อาเคมาเลกแต่ก็ยังเป็นมาเลก อยู่ดีใช่ไหม
อังกฤษ
ใช่ไหมอังเค
ใช่
ใช่แต่ก็ยังเป็นทูตสวรรค์อยู่ดีอ่ะเพียงแต่เป็นทูตสวรรค์ชั้น ผู้ใหญ่ แค่นั้นเองนะครับ เป็นไปไม่ได้เลยที่เป็นมิคาเอล และจริงๆถ้าเราโต้แย้งกับในระบบของพันธสัญญาเดิมกับอิสราเอลนะครับเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่า พระคัมภีร์จริงๆพูดถึงทูตสวรรค์ที่เราเจอที่เอ่ยชื่อจริงๆอ่ะมีกี่ชื่อ ในพระคัมภีร์นะที่พูดถึงอ่ะ
สองสาม
มีแค่สองนะคือมิคาเอลกับกราเบียนเท่านั้นถูกไหมฮะมิคาเอลพูดถ้าจำไม่ผิดนะมิคาเอลปรากฏแค่5ครั้งในพระคัมภีร์กับกราเบียนปรากฏแค่ครั้งหรือ2ครั้งใช่ไหมในพระกิตติคุณแล้วก็ในดาเนียลเหมือนกัน แค่นั้นเองที่เป็นทูตแห่งการสื่อสาร แต่ในธรรมเนียมของยิวที่เป็นพวกของเขาเรียกว่าหนังสือของทากุมเป็นน้องจากทากุมไหม
อ๋อ
ทากุมอ๋อไม่รู้จักอาจารย์ไหมด้วยนะ ทากุมก็เป็นเหมือนกับบทเป็นหนังสือที่รวบรวมคำสอนเป็นภาษาอาราเมกนะครับของบรรดารับใบชาวยิวโบราณพวกเนี้ย เขามีหนังสือมากมายนะที่พูดถึงชื่อของทูตสวรรค์และจริงๆถ้าเราอ่านจำเรื่องของยูดาห์ได้ไหม พระหนังสือยูดาห์ที่เอ่ยถึงเรื่องศพของโมเสส ที่มิคาเอลใช่ไหมมาห้ามซาตานเอาไว้อะแล้วบอกว่าให้พระเจ้ากล่าวโทษเจ้าเองเถิดสังเกตนะ ยูดาห์ยกมาจากหนังสือเอโนกถูกไหม ในหนังสือเอโนกนั่นแหละพูดถึงชื่อทูตสวรรค์เอาไว้อีกเยอะในระดับของเขา7องค์หรือ8องค์อย่างเงี้ยพวกเนี้ย ใช่ไหมครับฉะนั้นทูตสวรรค์จริงก็มีมากกว่าแล้วอิสราเอลไม่เคยมองทูตสวรรค์อยู่แล้วว่าเป็น มนุษย์หรือจะเป็นพระเมสสิยาของพวกเขาอยู่แล้ว นะครับถ้าเราโต้แย้งกันทางประวัติศาสตร์ชาวยิวด้วยนะหรือแม้แต่ตามหลักพระคัมภีร์เราอธิบายไปแล้วใช่ไหมครับและจริงๆพระคัมภีร์ก็เรียก มิคาเอลว่าเป็น one of chief ใช่ไหม ก็คือเป็นหนึ่งของหัวหน้า แต่พระเยซูไม่เคยเป็น one of chief ใช่ไหมแต่พระเยซูเป็นอะไร The King of King The Lord of Lords ในวิวรณ์พูดถึงถูกไหมฮะ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจแล้วถ้ามิคาเอลเป็นเจ้าชายแต่พระเยซูทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์เป็นจอมราชันเนี่ยจอมราชันใช่ไหม King กับ Prince ต่างกันไหม
ป่า
ต่างนะพระเยซูไม่ใช่ King เฉยๆพระเยซูเป็น the King of Kings ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นพระเยซูไม่ใช่ทูตสวรรค์มิคาเอลอยู่แล้ว และจริงๆนะครับถ้าพี่น้องเจอนะพวกเซเว่นเดย์บางกลุ่มบางคนนะครับกับพยานพระยะโฮวาจะใช้ในเรื่องนี้นะครับ โอเคเนาะ ครับมีคำถามไหมเรื่องนี้